ต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูไลฟ์ น่าจะเป็นคลิป หรือไลฟ์ที่ฉันไม่แน่ใจนะ ของไอ้ขาหมูเมื่อคืนนี้ค่ะ
คางแล้วตอนนี้ นะครับลือกันทั้งหมู่บ้านครับว่านกฮูกครวญครางแล้ว ไม่น่าเลยไม่น่าเลย ไม่น่าเลย ตอนรักกันอะไรก็ดี อะไรก็หวาน อะไรก็ซึ้ง อะไรก็ขอบคุณ ตอนมีปัญหากันตอนนี้ไม่น่าเลย นี่นะครับคือคำสาบานกับสิ่งที่ ใครมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับคดีนี้ นะครับ ทุกคนต้องมีอันเป็นไปหมด ต้องได้รับกรรมหมด ใครที่เชื่อเรื่องคำสาบานกดเลข 3มาครับ ผมอยากเห็น แต่ผมคนหนึ่งอะเชื่อเรื่องคำสาบาน ทุกท่านไล่เรียงตัวละครดูแต่ละตัวละครในนิทานเรื่องนี้ ใครโดนบ้าง โดนกันหมด ไหลก็โดน ตายายก็โดน นะครับ ไหลก็โดนตายายก็โดนใครล่ะ นกฮูกก็โดนดำก็โดนไอ้ช่างคืบก็โดน นะครับผู้ช่วยจูดกำลังจะโดน นะครับลองไล่ดิยายทู่ก็โดนโดนกันหมดไม่มีใครรอดเลยนะลองไล่ดูครับ พ่อหนุ่มไถ่ก็โดน โดนกันหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่าน300กว่าคนนะครับเชื่อผมนะครับว่าเนี่ย มันเป็นผลพวงของคำสาบานบางครอบครัวนะครับครอบครัวแตกสลาย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมบอกเลยว่าค่ะ มันทำให้ผมย้อนคิดถึงคำสาบาน แล้วก็การปักธูปกลับหัว นะครับเรื่องร้ายๆมันจะย้อนกลับไปหาคนที่ มันไม่ดีอะนะครับผมบอกเลยนะ ขนาดผมเนี่ยไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้ ขนาดผมแค่เสร็จ ผมแค่โดนเศษกรรมนะเนี่ยผมเชื่อว่าผมโดนเศษกรรมเนี่ย ทุกวันนี้ที่ผมมีคดีฟาร์มที่ผมออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยถูกไล่มาอยู่ข้างนอกนี่คือเศษกรรมมันคือเศษกรรมนะขนาดผมไม่ได้ไปรู้เรื่องกับการตุยของตุ๊กตาหรอกครับมันคือเศษกรรม ทุกคนโดนกันหมดนะครับ นะทุกคนโดนกันหมด นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับมันถึงเวลานะครับที่นกฮูกก็ต้องโดนเหมือนกัน นะครับและการที่ป้าบานออกมาพูดอย่างเงี้ยนะครับผมบอกให้ ออกมาท้าทายกุมารแคะกุมารโคงเนี่ยแล้วผมบอกเลยว่าคนอย่างกุมารแคะนะครับน้องบูมนะครับ ไม่เหมือนใครนะครับ และถ้าแม่งถ้าลุยแม่งลุยจริงนะครับไม่ได้ลุยเล่นๆด้วย นะครับคนอย่างบูมน้อยละเอียดไม่ทำเล่น นะ เห็น นะครับบอกว่าตรงนี้เลย นะครับการที่พวกคุณไปท้าทายระบบกัน นะและการที่พวกคุณมาใส่ร้ายนะครับมาใส่ร้ายว่าพวกเราเนี่ยเป็นคนสร้างเรื่องกับชาวบ้าน คุณยิ่งไปเติมเชื้อไฟให้ดำโดนเร็วขึ้นผมบอกไว้ให้ นะครับผมบอกเลยนะ พวกเรามีผลงานแปลงแรกนะ แล้วผมกล้าฟันธงเลยนะครับพี่ครับ ผมกล้าฟันธงเลยว่าแปลงที่สองเนี่ยโดนทั้ง3คนหมดเลย โดนหมดเลยครับแต่ผมสงสารยายคนหนึ่ง นะ สงสารยายคนหนึ่ง ก็คือยายกอไก่แล้วนะครับสงสารเขานะอย่าลืมว่ากฎหมายอุทยานเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะแรงนะครับ กฎหมายป่าไม้เนี่ย อันนี้ตามที่ผมเข้าใจครับคือเจ้าของที่เนี่ย แค่เสียสิทธิ์ นะครับ มีโทษแค่เสียสิทธิ์ แต่อุทยานนะครับ มีโทษทั้งคนซื้อและคนขายนะครับ ไม่เหมือนป่าไม้นะครับ ทุกท่าน นะครับ ไม่เหมือนป่าไม้นะครับ ทุกท่านเพราะฉะนั้นให้ทุกคนเข้าใจว่าในกฎหมายอุทยานมันแรง ทุกคนดูยายเก็บเห็ดดิครับ เรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยคุกไหมครับ แค่เข้าไปเก็บเห็ดนะครับ ในที่ของอุทยานโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตยังโดนเลย เอาแค่นี้พอ
ค่ะ เป็นไลฟ์นะคะที่เขาขับรถไปไม่รู้ไป ผ่านช่วงไหนมันจะมืดมืดเหมือนเข้าอุโมงค์อะไรสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจนะคะ ก็ขับรถไป แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องตั้งแต่ อะไรนะคะ เรื่องได้รับข่าวจากสายลับ 007 ในหมู่บ้านว่าตอนนี้นะคะพ่อแบมกำลังร้องไห้ครวญครางคำสาบานกำลังจะเป็นจริงเพราะพ่อแบมเนี่ยไปโกหกไป อะไรบนชั้นศาลในคดีหลักแล้วก็เลยทำให้คำสาบานเป็นจริงตอนนี้พ่อแบมรู้สึกเสียใจแล้วแล้วหลังจากนั้นก็มีบางคลิปในช่วงนี้ก็จะ พูดทำนองว่าชาวบ้านลือกันแล้วว่าพ่อแบมเนี่ย ไปพูดให้ชาวบ้านฟังว่า เหมือนกับจะกลับคำให้การว่าตอนนี้จำได้แล้วว่าเวลาเท่าไหร่ยิ่งพูดยิ่งย้ำว่ามีสายลับมีอะไรคุณอย่าลืมว่าคนที่สนิทกับ ภรรยาของพ่อแบมคือนางแหลมนะคะ แล้วนางแหลมกับคุณสองคน ก็มี การติดต่อกันมีการพูดคุยแซวหากันมีการไปทักทายกันในคอมเมนต์อะไรอย่างนี้กันมันก็ยิ่งมองว่าไอ้คนขายข่าวไอ้สายลับที่คอยส่งข่าวทุกอย่างที่เรื่องราวในหมู่บ้านไอ้ข่าวหมูจะรู้ดีใครไปโวยวายกับใครอะไรตรงไหนนั้น นั่นก็คือ รู้มาจากคนขายข่าวอย่างแม่แหลมหรือเปล่า เพราะปกติพ่อแบมเราจะไม่ได้เห็นว่ามีเรื่องมีราวไป มีใครไปพูดถึงหรือมีใครไปอะไรเราจะเห็นแต่แม่แบมไปวัดไปนู่นไปนี่อยู่แล้วพอเห็นแม่แบมข้างแม่แบมก็มักจะเป็นแม่แหลม แล้วข่าวเรื่องพ่อแบมโวยวายร้องไห้แล้วเนี่ย มาจากแม่แหลมหรือเปล่าจ๊ะอันนี้ต้องถามนะคะ ถามกันตรงๆไม่ได้แขวนนะ ถ้าทนการแขวนไม่ได้ก็ไสหัวออกไปจากวงการ YouTube นะคะ คุณยังไปนั่ง พูดถึงเพลงจิงเกิลอะไรของฉันคุณยังเอาฉันไปทำคอนเทนต์ได้ทำไมฉันจะเอาเธอมาทำคอนเทนต์บ้างไม่ได้ละแหลมนะ มันคนละชั้นกันนะแหลมนะ จากนั้นนะคะ ก็มีการพูดถึงว่าคำสาบานมันเป็นจริงแม้ทุกคนจะต้องโดนหมดคุณเอ่ยชื่อคนนั้นโดนคนนี้โดนลืมเอ่ยชื่อไปว่าไอ้พวยโดนหนักกับเพื่อนเจอเข้าไป26ปีแล้วมีสิทธิ์ที่จะเจอสูงสุดของ288คือโทษประหารคุณลืมไปแล้วเหรอ ไอ้ไหลก็เจอตาชาญยายสมควรก็เจอผมเองก็เจอตัวมึงเนี่ยไม่ควรจะเจอเพราะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องคดีเลยแต่ที่มึงเจอก็คือกรรมเวรที่มึงทำเองล้วนๆไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคำสาบานในคดีนี้นะอย่าเอาความชั่วของตัวเองมาแปดเปื้อนมึงที่เจอกรรมเจอเวรบ้านแตกสลายขาดเมียมึงหนีไปมีชู้ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ลูกเต้าร้องไห้กระจองงอแงแม่อยู่ไหนนะคะกลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวอยู่ทุกวันนี้นะ ขาดสภาพคล่องและอะไรหลายๆอย่างต้อง หลอกล่อสารพัดเอากระเป๋ากระสอบมาขายสารพัดที่จะทำนี่ก็คือกรรมเวรนะส่วนบุมน้อยก็ต้องทำงานหนักมากขาดสภาพคล่องกู้เงินแล้วกู้เงินอีกนอกระบบด้วยนะ สารพัดเนี่ยที่ต้องทำทุกอย่าง มันก็คือกรรมเวรนั่นแหละใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นค่ะอย่าไปโทษคำสาบาน ไอ้พวยมันฆ่าเด็ก มันก็ต้องรับกรรม สาวิตรี ไปใช้สิทธิ์ในที่ที่ตัวเองไม่มีสิทธิ์สาวิตรีก็ต้องจ่ายเงินจ่ายค่าเสียหายก็ต้องรับกรรม ไอ้ไหลมันไปบุกรุกป่าเพื่อที่จะปลูกยางมันก็ต้องรับกรรมไอ้ไหล ด่าพี่สาวด่าคนนู้นด่าคนนี้มันก็ต้องรับกรรม ตัวมึงเองก็เหมือนกันโกงแจเขาหลอกลวงเขามึงก็ต้องรับกรรม ทุกอย่างมันเป็นไปตามกรรมค่ะนะคะ จากนั้นก็ยังมีการใส่ร้าย ใส่ความว่า ไอ้คนที่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ย คือสาวิตรีนะคะ คือดิฉันและก็คือทนายสมเกียรติเป็นคนที่ เอาข้อมูลไปร้องเรียนชาวบ้านเขาก็พูดอยู่นะคะแจ๊ดมาฟัง ชาวบ้านมาฟังนะคะ คนที่พูดว่าจะไปร้องเรียนเนี่ย คือบุมน้อยกับนาที แล้วไม่ได้มีใครส่งข้อมูลให้เขา คนที่ร้องเรียนถ้าจะร้องเรียนเดือดร้อนไปถึงแม่แจ๊ดคนขายท่งขายที่ จะเชื่อกันไม่เชื่อกันก็เรื่องของคุณก็แล้วกัน แต่คนที่พูดเปล่าเปล่าเปล่าอยู่เนี่ย คือ ไอ้ขาหมูกับบุมน้อยจะร้องเรียนแม่แจ๊ดจะร้องเรียนที่พ่อแบม หาว่าทนายสมเกียรติเอารูปบ้านไปเป็นหลักฐานพยาน รูปบ้านนั้นฉันก็ถ่ายเพราะอะไรรู้ไหมคะ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำในตอนแรกจนกระทั่งเพจหนึ่งมาบอกว่านี่เป็นที่พ่อแบม ตัวฉันถ่ายตัวนั้นไว้เพราะว่า มันเป็นหลักยืนยันว่าที่ตรงนี้กี่มุมกี่มุมในกี่คลิปมันเป็นที่เดิมเป็นที่เดียว ไอ้ไหลมันมีสวนยางสองที่ ท้ายสวนยางอะไรพวกนี้มันจะคล้ายๆกันถ้าถ่ายเฉพาะอย่างนี้มันจะ ไม่รู้ว่าเป็นสวนยางในนาเดี๋ยวมันก็จะแหลไปว่าเป็นสวนยางมาในนาเพราะฉะนั้นด้านข้างมันมีสิ่งปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างเนี่ยนะคะตามหลักตำรวจสืบสวนสอบสวนเขาก็ใช้เป็นจุดยึดกันค่ะ นะคะ ถ้าเห็นป้าย จราจรก็ใช้ป้ายจราจรมันก็จะชัดมันก็จะเห็นมันเทียบกันได้ไปเทียบกับ Google Map มันก็จะได้ เพราะฉะนั้น ฟังดู นะคะรู้ แต่ละคนคิดกันเอาเองค่ะ ถ้าคิดว่าคนที่ทำเขาเองเขาเพิ่งอวดไปด้วยซ้ำไปว่า เห็นไหมแปลงที่หนึ่งแปลงที่หนึ่งใครโดนเต็มๆสาวิตรีโดนเต็มๆสาวิตรีได้ไปโวยวายไปใส่ร้ายอะไรใครไหมไม่เลยค่ะ เจ้าของที่ คนที่เขาบอกว่ามีคลิปที่ถูกอัดเสียงเอาไปให้ ตำรวจ ก็ไอ้ขาหมูเป็นคนอัดเสียงนะคะคุณพลมาลัยไปกับใครใครพาคุณพลมาลัยไปให้เขาอัดเสียงสาวิตรีได้ทำอะไรไหมไม่ได้ทำ สาวิตรีทำคลิปออกไปในตอนนั้นก็ไม่คิดว่าจะมีการมีคน กันเองเอาไป ให้ใครดูแล้วก็เอาไปร้องเรียน พอฉันทำหนามยอกเอาหนามบ่งกับสวนยางน้อยบ้าง กลายเป็นมาห้ามไม่ให้ทำ บอกเลยว่าถ้าเขาบอกว่าที่นั้นเป็นของช่างวาแม่ช่างวาจะเดือดร้อนตัวแม่ช่างวาเอง ฉันฝากลูกชายไปเรียนถามแล้ว เขาไม่เดือดร้อนเขาบอกเต็มที่ เขาสนับสนุนเพราะฉะนั้นคนอื่นนะคะ คงไม่ต้องมาเดือดร้อนด้วยมั้งคะหรือยังไง เพราะฉะนั้นใครคิดจะฟังคนคนนี้ ก็ฟังไปนะคะในส่วนของดิฉันบอกเลยว่าใครที่มาอ้างเรื่องเกี่ยวกับคดีรุกป่าคดีอะไรพวกนี้เก็บของป่าแล้วอ้างยายเก็บเห็ดนี่นะคะมิจฉาชีพทุกตัวไอ้ข่าวยายเก็บเห็ดนั้นมันเป็นคำที่นักข่าวเขาพูดกันจริงๆเขา ไปตัดไม้ เขาดูต้นทางการตัดไม้ ที่เรียกว่ายายเก็บเห็ดคือการแถเหมือนไอ้ไหลแถว่ารับจ้างถ้าไอ้ไหลมาโดนจับเดี๋ยวก็จะมีคดีข่าวว่าไปรับจ้างตัดหญ้าถูกจับ เหมือนยายเก็บเห็ดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นใครที่เอาเรื่องยายเก็บเห็ดมาอ้างอิงตอแหลทั้งนั้นค่ะอีกเรื่องหนึ่งคือเห็นไหมคะ อันนี้เป็นอุทยานนะกฎหมายอุทยานแข็งกว่ากฎหมายป่าไม้โดนทั้งคนซื้อคนขายอย่างงู้นอย่างนี้อย่างที่ดิฉันบอก จดหมายที่ได้รับตอบจากป่าไม้6เขาบอกว่าพื้นที่ ที่สำรวจนั้นอยู่ใน ภูล้อมข้าวและ ป่านะคะ ป่าสงวน ภูล้อมข้าวแล้วก็ ป่าดงเพกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นป่าที่อยู่ในสกลนครเขาไม่ได้ชี้เลยว่าเป็นเขตอุทยานไหนๆแต่บอกว่าเป็นเขตป่าสงวนนะคะ เพราะฉะนั้นไปเอามาจากไหน ยกเมฆกันมาหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้แต่แล้วแต่คุณจะเลือกเชื่อนะคะ ชาวบ้านกกอกก็เช่นกันแล้วแต่คุณจะเลือกเชื่อค่ะ ฉันไม่มีอะไร ให้มากไปกว่าความจริงที่ให้ตรงนี้ นะคะ ตอนคุณสร้างศาลหลักบ้านกัน ใครไปโจมตีใครไปทำคลิปใครไปด่า แต่ใครเป็นคนปกป้องตาชาญ ใครเป็นคนเรียกร้องจนอดีตผู้ใหญ่บ้านเอาบัญชีเอาเงินมาคืนให้ แล้วศาลหลักบ้านก็ได้สร้างเสร็จไม่เสร็จอีกเรื่องหนึ่งแต่ฉันก็ช่วยเต็มที่ถ้าคุณยังมองว่าฉันทำร้ายชาวบ้านกกอกก็แล้วแต่คุณนะคะแต่ละคนแต่ละคนจะเป็นผู้ช่วยเมียผู้ช่วยตัวผู้ใหญ่บ้านเองตัวชาวบ้านเองดูกันเองค่ะคุณมีสิทธิ์เลือกตัดสินใจนะคะ คุณมีสิทธิ์เลือกตัดสินใจแต่ละคนแต่ละคนตัดสินใจเอาเอง ถ้าคิดว่า FC ที่ ใช้เงินซื้อชาวบ้าน เป็นนั่นเป็นนี่จะเป็น FC ที่รักคุณจริงจริงใจกับคุณ มากกว่า คนที่ไม่ได้ให้อะไรนอกจากความจริงอย่างดิฉัน ก็แล้วแต่ค่ะ แต่เดี๋ยวจะให้ดูว่าในคนนี้ คอนเทนต์ของเขาแต่ละอันเนี่ยมัน ดิฉันว่าเป็นไม่ใช่เป็นคอนเทนต์หยาบคายแต่เป็นคอนเทนต์ที่ต่ำตม แล้วบอกถึงความเป็นมิจฉาชีพของเขา
โทรมาแล้ว โอเคนะน้าต่ายก็ฝากบอกแต่มันด้วยนะให้มันนิ่งๆหน่อยอย่าไปตามเกมเขา อย่าไปเข้าทางตีนเขา เออ นิ่งไว้นิ่งไว้ตอนนี้ เจ้าที่กำลังใช้ชุดดำประดาน้ำตรวจตออยู่ นั่นแหละตอไม้นั่นแหละน้ำท่วมหยุดลดแล้วลดแล้ว โอเค ครับครับโอเคน้าต่ายแค่นี้นะ
ค่ะ ถ้าเป็นการคุยจริงนะคะ เขาจะเปิดเสียงให้เราได้ยินเสียงอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนตอนที่คุยกับ อีแม่แก่ๆที่ทองแดงร่วงกราวนั่นนะคะเขาจะเปิดเสียงให้ได้ยินเลยนะแต่ถ้าเป็นลักษณะอะโหล พูดอยู่คนเดียวพูดนำอยู่คนเดียวนี่เป็นคอนเทนต์แล้วเขาก็ยอมรับเป็นคอนเทนต์แต่ทำทำไมคะถามหน่อย ทำคอนเทนต์ว่าอีต่ายโทรมาสั่งว่าให้ด่าอียาน ไม่ต้องอีต่ายสั่งมึงก็ด่าอยู่แล้วไอ้ควาย อีกไม่นานมันจะทำคอนเทนต์เมียมันโทรมาหาฮัลโหลที่รักว่าไงจ๊ะด่ายาเหรอจ๊ะนะมึงให้เมียมึงโทรมาหามึงสั่งด่ากูหน่อยสิ กูนั่งพูดอยู่เนี่ยเมียพี่มีชู้ ลูกร้องไห้กันกระเจิงงอแงอยู่กันตั้ง 4-5 ปี ลูกสองคนหน้ามนอย่างนี้เมียมึงหนีไปไหนนะมึงบอกให้เมียมึงโทรมาหามึงแล้วก็สั่งด่ากูหน่อย ว่ากูไม่ได้ไปมีชู้นะกูแค่มาทะเลาะทะแล่กูมาทำงานด้วยอย่างนี้ไม่เรียกชู้นะกูมาทำงานกูมาทำมาหากินสุจริต กูมาขายอะไรนะ มีเพลงอะไร ได้ข้าวไปอยู่บางกอกทำไรเฮ้อน้องอะไรแล้วก็บอกอะไรตอนแรกก็มาขายกะปิมาขายกะปิ <laughs> ลองให้เมียมึงทำคอนเทนต์บ้างนะคอนเทนต์ที่รักจ๋าว่าไงจ้าได้ยาหรือจ้าได้ เนาะลูกได้ยินเข้าอาจจะดีใจอุ้ยแม่โทรมาเลยแม่จะกลับเมื่อไหร่แม่คิดถึงแม่จังเลยนะมึงอย่าลืมทำคอนเทนต์นะให้อีเหล่าเกี้ยนะ มีเวลาว่างจากการทำมาหากินรับคงรับแขกก็มา โทรมาสั่งผัวให้ด่าอียานบ้าง ตัดคลิปรัวมากนี่น่าจะเป็น ข้อแลกเปลี่ยนว่าเดี๋ยวจะให้อีแอนแดนไกหำนะอีหน้าโง่เนี่ยไปซื้อของมึงนะบูมแล้วแต่บูมต้องทำ ขึ้นไลฟ์ขายของแล้วก็ด่าพวกนี้ไปด้วยพี่ก็จะได้ถอนทุนคืนโดยการไปตัดคลิปของน้องมาลง ก็จะตัดคลิปของบูมรัวๆดูดคลิปคนนั้นคนนี้รัวๆนะคะเสร็จแล้วเมื่อคืนนี้เห็นไหมคะเขาทำทีเหมือนออกไปต่างจังหวัดขับรถออกไปปุ๊บตอนเช้าขึ้นมาปุ๊บว่าถึงชุมพรแล้วเห็นรูปภาพใช่ไหมที่มีรูปพี่ชายฉันถึงชุมพรแล้วอย่างงู้นอย่างนี้พี่ออสวันเอาภาพเก่ามาลงแต่ตัวเองเนี่ยนะคะวันนี้ใส่เสื้อให้เหมือนเลือกใส่เสื้อให้เหมือนกับตัวที่อยู่ในคลิปเก่าของ ที่มีพี่ชายดิฉัน ตัวเองใส่เสื้อชุดเดิมพี่ชายดิฉันถึงชุมพรแล้วไอพี่ออสมันก็ยังใส่เสื้อชุดเดิมเนาะ <laughs> แต่จริงๆเนี่ยนะคะเขานั่งอยู่ใน ห้องพัก เป็นโรงแรมที่มีระเบียงเราจะเห็นนะคะ3รูปถัดไปเนี่ย เห็นไหมคะตั้งแต่ 5 ชั่วโมงก่อนยังไม่ได้เคลื่อนไหวไปไหน อยู่ระเบียงบ้าง เข้ามาข้างในบ้างนะคะ เราจะเห็นไอ้ภาพที่รับโทรศัพท์น้าต่ายละอันนี้น่าจะเป็นล่าสุดนะคะ อย่างนู้นอย่างนี้แล้วเราจะเห็นว่าไปนั่งนอกระเบียง ก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะเหมือนเป็นห้องพักเป็นโรงแรมเป็นอะไรที่มันอยู่เป็นตึกอยู่ติดๆกัน ไปอยู่ที่ไหนดิฉันก็ไม่รู้นะคะ แต่ตัวในหัวคลิปถึงชุมพรแล้วก็แล้วแต่ค่ะ ถึงชุมพรแล้วก็ไปทุ่งตะโกก็อยู่ไม่ไกลไม่ใช่เหรอขับรถไปไปเลยตามสะดวก แต่เห็นมีการรับสายแล้วก็มีการบอกว่า ตอนนี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ที่กกอกแล้วลงพื้นที่บ้านพ่อแบมแล้วนะคะ ว่ากันอย่างนั้น ก็เท็จจริงประการใดก็ไม่รู้ เมื่อวานนี้ยังบอกว่าเดี๋ยวลงแน่ ยังไม่ทันจะไปร้องเรียนที่พ่อแบมเลย เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วโอ้โห เจ้าหน้าที่นี่ทำงาน <laughs> เจ้าหน้าที่ป่าไม้หกเยี่ยมมากเลยอะเขายังไม่ทันร้องเรียนเลย พวกคุณลงตรวจสอบแล้ว สุดริบทิ่มประตูจริงๆโอ้ยสุดติ่งกระดิ่งแมวมากค่ะ ก็นี่แหละค่ะ นะคะ แต่ละคนนะคะ ถ้า แจ๊ด แม่แหลม พ่อแบม จะเชื่อคำพูดเขา คนที่ประกาศเป้งๆว่าจะเอาเรื่องคุณให้หมด แต่บอกว่าความผิดทั้งหมดนั้นเป็นของอียานของอีแจ๊ะ แล้วก็ของช่างวาของทนายสมเกียรติ ถ้าคนที่ถูกประกาศว่าจะโดนแน่จะเจ็บตัวไปด้วยเนี่ย เชื่อว่าเป็นความผิดของดิฉันของสาวิตรีของทนายสมเกียรติของช่างวาเพื่อนๆของคุณ ก็แล้วแต่คุณจะคิดค่ะ สุดแต่ใจจะไขว่คว้านะคะ ในส่วนของดิฉันดิฉันให้ความจริงใจไปแล้วทั้งหมด คุณไม่คว้ากันเอาไว้ก็เรื่องของคุณ